อืมลูกลูกโอ้โห โอ้โหโอ้ขาขาโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย อืมข้อหา สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาต่อ อี พี สองนะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วเราก็จะมาสปาโคลนนะครับแม่แม่มาบานนี้ มา มา มากวนมากวนไหล ไอ้ไอ้ไอ้ พี่ปื้มหายพี่ต้มก่อนพี่ต้มหาย เร็ว พี่ต้มพี่ปื้มหาย ต้มพี่ปื้มหาย เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า เฮ้ยมักเล่นที่ไรกัน ฝาคุณเลย
อืม
โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอานอนลง นอนลงเลยเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยนอน อืมอืมโอ้
เออ
โอ้ยกินโต นี่ ใส่ตัวตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เมื่อยเว้ย เล่นเล่นกับคนที่ดีเมื่อยเว้ย นอนลงหมูลงเร็วเร็ว หมูลงเร็วเร็วเร็ว อืม เครียดเครียดย่ำเล่นละเครียด อืม หมูลงเร็ว เมื่อยหรอบ่ เมื่อยยัง เร็วหมูลงเร็ว
ถอยหลังใส่แล้ว
เออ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 
โอ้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 ลุกมาได้
โอ้โห ลุกขึ้นมาเลย นี่ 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 อืม อือ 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 เป็นไดล่ะบ้านี้เป็นไดล่ะบ้านี้ คนมักเล่นอืออือจุ นี่ นี่
เออ โอ้
มาซะด้วยดี มาซะด้วยดี มอบตัวมอบตัว เฮ้ยไปดูยังขีดตมเด่นไปว่าเออ เออ มันจะเออไหลไหลไหล
เออ เออ
เออ นี่แล้วนี่แล้วไปเลยมันแล้วเดี๋ยวทุกคนเปื้อนหรอก นี่แล้วเอ้ยเอ้ยหุ่นหุ่นหุ่นเครียดหุ่นหุ่นหุ่นเครียดหุ่น ไอ้ เฮ้ยหุ่นหุ่นหุ่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เครียด มาดิมาดิ มาดิก้ามาดิ เฮ้ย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 เครียดเครียด เอ้ย อ้าวโอ้ ลูกลูกโอ้โห โอ้โหโอ้ขาขาโอ้ย
เว้ย
โอ้ย โอ้ย อืมข้อหาโอ้ยข้อหาออกจากออกจากเอ่อลักออกจากบ้านใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ ฮะเดี๋ยวจะหนีเที่ยวใช่ไหม
เออ เล่นให้มันเหนื่อยพรุ่งนี้วันนี้จะได้นอน
เออเออ เออ เออ เออเออ ไอ้ก็เปลี่ยนนะวะ ไอ้ก็เปลี่ยนนะวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ก็เปลี่ยนนะวะเฮ้ย เฮ้ย
อืมเข้าตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย นอนลง เออเออนะเออ โอ้โห
กำลังหาวิธีเป่าอยู่
โอ้เอานวดนวดพี่ปื้มนวดให้เอา เอาพี่ปื้มนวดให้เร็ว เดี๋ยวเป้าลุกเดี๋ยวเป้าลุกโอ้ย เออ เอานอนก่อนนอนก่อนเมื่อยเมื่อยกับนอนก่อนจังลูก เออเจ้าโอ้โหโอ้ยโอ้ย อืม เอาเป้าลุกเดี๋ยวเป้าลุก โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ไม่มีวีเราคิดตบมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ สุปาโพลรอพี่ดาวค่ะ เฮ้ยนอนทางไหนนอนนอนลง มึงลงเลยเออเออ อ่ะ อุ้ยอุ้ยเหนียงถูเหนียงถูคอถูคอถูคอเอ้ย อืม
นี่อาบน้ำจังได๋เนาะบัดนี้
เอ้ยบาดดีแล้วบัดนี้เนี่ยอาบน้ำสิเนี่ยโอ้ ไม่ให้ลุกแล้วครับแม่ตี ลุกไม่ได้แน่นอน อืมกดไว้กดไว้ กดไว้ครับแม่ตีเออ เออรองไปว่าเออปาก เออปาก ปากลุกปากลุกปากลุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนอนก่อนนอนก่อนนอนโอ้ โอ้สู้แรงอย่างเจ้าไม่ได้ละ
เข้าตาหรือเปล่านะ
เมื่อยเมื่อยหมอเมื่อยลุกขึ้นไม่รอกัน
<laughs> เออ
คือพี่ดาวอ่ะพี่ดาวกับพี่แล้วลุกขึ้นไม่ได้อ่ะเว้ย พี่อาบน้ำยังไงล่ะบัดนี้หาทางอาบน้ำก่อน
หน้าม้าไหม
ทำทรงผมใหม่ด้วย ปัดเป๋ปัดเป๋ดีกว่าเจ้า โอ้ย เอาเจ้าปัดเป๋ดีกว่าเรา เอาปัดเป๋เลย สาวปัดเป๋
เออ
นี่ ปัดเป๋เลย ปัดเป๋เลย เฮ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวปืนปัดเป๋ให้
เออเออ
นี่ใช่ไหมเออคือคนหัวหลานเลยป่ะ มันคือคนหัวหลานเลยเจ้า เออ
ไปฟ้องเลยฟ้องมาดาม
คนหัวหลานเนี่ยมาดามไปถืออาบกันมาดามใช่อ่ะ อาบ หล่อหล่อสวยสวยกันมาหล่อ สวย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  หน้ามาหาย ไง หน้ามาหายแล้วเจ้าหน้ามาหายแล้ว เจ้าหน้ามาหายแล้วเว้ย คนอ้วนหน้ามาหายแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่โอ้ดูดูครับดูมือ
เดี๋ยวฟ้า
อืม
อืม
เหนียวเหนียว เหนียว เหนียว เฮ้ยเฮ้ยกับเพื่อมกับเพื่อมกับเพื่อมคงกับเพื่อม อืมอืม เอ้ย หาเรื่องเอาถูถูถูโอ้โหโอ้โหโอ้โห นอนลงไปเลยนอนลงไปเลยเออ ปื้มนวดให้ปื้มถูให้คุณคุณ เกาให้มองไหนมันขั้น
ปืมผ้า
อืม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  อืมเฮ้ยที่ตบเข้าปาก ลูกบอกพอแล้ว ต่อไปขั้นตอนการอาบน้ำแล้ว ฉีดน้ำออกแล้วโอ้ย ลูกบอกลูกบอกเลิกเล่นอ่าอ่ะ เลิกเล่นก่อนนะ พี่ปื้มจะพาจันเจ้าอาบน้ำอยู่ไหนดีเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ได้
อ่างอ่ะดิ
ฮะ
อ่าง
อืม จับติดยาก อ่ะครบยัง ครบยังครบแล้วเหรอเนาะ
อืม
อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่เดี๋ยว หาวิธีอาบน้ำให้น้องก่อนนะโอ้
เออ
ใครชอบคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับสวัสดีครับผม